คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าที่ผมถืออยู่นี่คืออะไร ที่ผมถืออยู่ครับ คือยาชุดครับ หลายคนอาจจะเข้าใจว่ายาชุดเนี่ยเป็นยาที่ราคาถูกและก็ดีด้วย เพียงกินไม่กี่ซอง หรือว่ากินไม่กี่ชุดหายไว แต่ทุกคนทราบไหมครับว่าเจ้ายาชุดครับ มีอันตรายอย่างมากครับ ดังนั้นครับวันนี้ครับผมเพเปมครับเภสัชกรสุรวัตรลุ่งพาณิชย์ครับ จะพาทุกๆคนครับไปทำความรู้จักกับเจ้ายาชุด ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว ไปพบกับเพื่อนเพจของเราได้เลยครับ
สวัสดีค่ะเภสัชกรพัชรินทร์เจริญสุขนะคะ ประจำอยู่ที่สาขาอ่อนนุช เจ็ดสิบทับหนึ่ง
เภสัชกรหญิงนงยาวด่านโพธิวัฒน์ประจำร้านยากรุงเทพสาขาอุดมสุขห้าสิบเอ็ดค่ะ
ยาชุดมันคืออะไรครับ
ยาชุดคือยาที่ผู้ขายเขาจะจัดยาหลายๆอย่าง ส่วนใหญ่จะเป็นยาเม็ดเนาะ จะเป็นเม็ดสีแดงสีขาวสีเหลือง อาจจะใส่พาราลดไข้บ้าง อาจจะมียาฆ่าเชื้อยาแก้อักเสบอย่างเงี้ย อาจจะมีการใส่สารสเตียรอยด์บ้าง
ส่วนใหญ่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะ เขาก็จะเป็นซองใสๆอย่างเงี้ย แล้วก็มียาหลายๆอย่างรวมกัน
และในนั้นเขาก็จะบอกว่ายาชุดแก้ไข้นะ ประดง แก้น้ำเหลืองเสีย แก้แพ้
แก้ปวด คลายเส้น แก้เจ็บคอ แก้หวัด ตรงนี้จะเป็นชาวบ้านเขาจะมาหากันเยอะมาก
เป็นลักษณะว่าเขาจัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าเข้ามา เออ อยากได้ยาชุดแก้ไข้หน่อยสิ เขาก็หยิบให้ได้เลย
สงสัยว่าเอ้ยทำไมคนบางกลุ่มนะกันถึงนิยมใช้ยาชุด
พี่ว่าแนวโน้มมันจะลดลง ลดลงนะ อดีตนั้นอ่ะใช่ อาจจะเป็นว่าด้วยราคาถูก หาซื้อได้ง่ายๆ ก็ลูกค้าก็มีความรู้สึกว่าหายเร็วก็อาจจะมีการใส่สเตียรอยด์
รอย
สเตียรอยด์จะเป็นยาที่จะไปกดภูมิต้านทานของร่างกาย กดภูมิคุ้มกันของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นอาการยังไงมันจะบรรเทาให้มันน้อยลง เออ แก้ปวดก็ปวดลดลง ไอเจ็บคอมากก็จะลดลง
กินปั๊บชุดหนึ่งสองชุดหายค่ะ
หายเลย
มันก็เลยทำให้ยาชุดเป็นที่นิยม ผลเสียเนี่ยมันมีเยอะเนาะ ก็อาจจะไม่รู้เนาะ
ยาชุดเนี่ยมันมีอันตรายอย่างไรบ้าง
ประเด็นที่หนึ่งก็คือผู้ที่ขายนะคะ จัดเป็นชุดทั่วๆไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับคนไข้แต่ละคน เขาก็ไม่ได้ซักประวัติใช่ไหมคะ เพราะว่าก็คือร้านโชห่วยหรือร้านขายยา เขาอาจจะยังไม่มีเหมือนกับว่าเภสัชกรไปประจำอยู่ รับยาเกินความจำเป็น
ลูกค้าจะไม่รู้อะค่ะว่าในซองของเขาที่เขาได้ไปเนี่ยมียาที่ไม่จำเป็นอะไรอยู่บ้าง
ก็อาจจะมีแค่น้ำมูกเนาะ แต่เวลาเขาได้ไปในยาชุด มันอาจจะมียาทั้งยาลดน้ำมูก ยาฆ่าเชื้อแก้เจ็บคอ อ่า ยาคัดจมูก ก็ถือว่าไม่ควรจะได้ยาตรงนั้น
บางร้านใส่สเตียรอยด์เข้าไปกินต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลายาวนาน ทำให้กระดูกผุแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับพวกตับไต
ถ้ายาตรงนั้นมันมีข้อห้ามสำหรับคนบางคน หรือเขาไม่รู้ตัวเลยว่าเขาแพ้ยานี้ หรือแม้กระทั่งรู้ว่าแพ้ยานี้ แต่เขาไม่รู้ว่าเม็ดยาตรงนั้น เม็ดนั้นอ่ะ คือยาที่เขาแพ้
ร้ายแรงกว่านั้นมีโรคประจำตัวอาจจะทานยาบางตัวไม่ได้ พอทานเข้าไป ก็อาจจะถึงขั้นที่ต้องไปโรงพยาบาล เกิดว่าเราได้รับยาปฏิชีวนะ แล้วเราทานไม่ครบระยะเวลาที่ควรจะเป็นอย่างเช่น ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ เพื่อป้องกันการดื้อยา ก็จะทำให้มีปัญหาเรื่องของอาการดื้อยาขึ้นมา ยาชุดที่มียาปฏิชีวนะเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ปัญหาการดื้อยาเนี่ยมีเพิ่มขึ้น ยาบางตัวก็จะโดนแสงไม่ได้นะคะ สังเกตเห็นยาแผงยาบางแผงก็จะเป็นสีชาสีน้ำตาลอย่างเงี้ย พอโดนแสงปุ๊บไปกระตุ้นทำปฏิกิริยาก็ทำให้โครงสร้างทางเคมีเปลี่ยนไป สรรพคุณประสิทธิภาพในการรักษาก็จะลดน้อยลงค่ะ
มีอะไรอยากมาปรึกษาเชิญได้เลยนะคะ
สำหรับเพื่อนใหม่ของเราสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อให้ความรู้ดีๆ ส่งถึงมือคุณเป็นประจำ
เพราะเราห่วงใยคุณ